สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ วี อาร์ Yamaha VR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สาย Yamaha ครับ ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะทาง เฟสบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับ ก็ไปกดไลค์กดติดตามได้นะครับ Yamaha VR หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีเต็ม หกห้า เลยนะครับ คันนี้เป็นตูดเป็ดแท้ๆนะครับ รถจดทะเบียนปี สามห้า นะครับ จดทะเบียนปี สามห้า สีน้ำเงินตรงเล่มนะครับ คันนี้สภาพก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดิมๆครับ เดิมๆ ก็จะมีมีล้อล้อออกสีชมพูซีดๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าซี่ลวดเงาเหมือนซี่ลวดเพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ ซี่ลวด ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ยางเปลี่ยนใหม่นะครับ หน้าหลัง นะครับ แล้วก็จะมีหม้อน้ำมีเนียม นะครับ ตรงรุ่นนะครับ วี อาร์ หม้อน้ำมีเนียมครับ เนี่ยภาษีเต็ม หกห้า เลยนะครับ สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกห้า ครับ อีกหลายเดือนนะครับ ไปปลายปี นะครับ ชุดสี ชุดสีผมให้ไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ มันก็จะมีตำหนิการใช้งานบ้างนะครับ สีก็อาจจะไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ แต่ก็สวยดูดีนะฮะ เนี่ย มีรอย การใช้งานนะฮะ เขาเรียกว่ารอยการใช้งานตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าเขาไม่ได้ใส่มานะ คันนี้ระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไฟหน้าไฟท้าย ไฟเรือนไม้ติดนะฮะ แต่ดังก็ขาดแค่ไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวไม่ได้ต่อนะครับ รถมีแบตเตอรี่นะ ก็ต้องสตาร์ทเครื่องนะ ไฟเกียร์ว่าง ไฟเตือนสองทีมันติดอยู่นะ แต่ว่าเหมือนเซ็นเซอร์มันจะ หน้าสัมผัสมันจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะ เซ็นเซอร์เกียร์ว่าง อันนี้เครื่องดีฮะ เครื่องเงียบ คันนี้ใส่เป็นคาบู ที แซด อาร์ มานะ คาบู ที แซด อาร์ สองทีก็แยกปกตินะครับ กุญแจสองดอก เปิด เปิดเบาะได้นะครับ เปิดถังน้ำมันได้นะฮะ ปั๊มเบรกเก็บสีมานะครับ โหลดหน้ามาเตี้ยๆนะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ มีสายไม้อยู่ด้วยนะ วัดรอบอยู่ด้วยนะ สายสายวัดรอบขึ้นอยู่ นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เป็นดุมดำล้อมันจะไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่นะ เนี่ยกุญแจเปิดเบาะใช้ได้ นะครับ ทะเบียน ห้าเก้าศูนย์นะ ฉะเชิงเทรานะ ฟังเสียงเครื่องดีกว่า ไฟด้านหน้ามีไฟหรี่ด้วยนะ ไฟต่ำไฟสูงติดนะฮะ เนี่ยแต่ดังนะครับ เนี่ยไฟหน้าไฟท้าย เครื่องเงียบฮะเครื่องเงียบๆแน่นๆเลยนะครับบิดติดมือดีฮะ ใครที่ชอบสไตล์เดิมๆนะคันนี้ราคาไม่แพงนะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยแค่ภาษีเต็มก็คุ้มแล้วนะ อ่ะติดละไฟเกียร์ว่าง ขยับขาเกียร์มานะ <laughs> มันก็เลยติดนะครับ จะมีวัดรอบขึ้นนะไฟเกียร์ว่างไฟเตือนสองทีนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ได้ต่อนะรีเลย์น่าจะเสียด้วยแหละ ครับ ไฟต่ำไฟสูง นะครับ ถือว่าเงียบเลยแหละเครื่องบิดติดมือดี อาจจะเบิ้ลแรงไม่ได้นะ เพราะว่ามันห้าโมงกว่าแล้วนะครับ อ่ะเดินเบานิ่งๆ ภาษีเต็มหกห้าเลยนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ราคา วี อาร์ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีเต็มหกห้าเลยนะครับ ผมว่าคุ้มอยู่นะ คันก่อนหน้านี้มีแต่ หลักหมื่นแปดหมื่นเก้าหลักสองหมื่นขึ้นเลยนะ แถมภาษียังขาดด้วยอันนี้ ภาษีเต็มหกห้าเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่ระยะทางนะครับ ท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมก็โทรมาเลยครับเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ ทักมาทัก Line มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถทุกคันเป็นรถมือสองนะฮะต้องบอกว่าขายตามสภาพนะครับอาจจะมีเก็บงาน แล้วบ้างนะครับแต่มันก็อาจจะมีตำหนินะครับ หรืออาจจะมีซ่อมจุกจิกตามอายุรถมานะเพราะรถมันค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วนะครับ บางคันยี่สิบปีสามสิบปีเลยนะมันก็จะมีซ่อมจุกจิกบ้างนะครับ แล้วแต่ว่าอะไรมันจะเสียก่อนนะ โอเคฝากไปด้วย นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวยอยู่ครับ ภาษีเต็มหกห้าเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะ